พบกับผมบ่าวเมืองลุงคนชอบเที่ยวนะครับ อยู่ที่สวนตาสรรค์ปลาตอด 0895893245 ยินดีต้อนรับนะครับ อยู่ที่อำเภอขนอมนะครับ ติดกับอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน 4:30 อะที่สวนตาสรรค์ ปลาตอดนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากทีนี้ก็ ไก่ผ่านมาเข้ามาเที่ยวกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ธรรมดา นะปกติมันเย็นแล้วไม่ค่อยมีคนใด เข้ามาเลยกันที่ว่าข้างใน สวนตาสรรค์มันคือมันก็ บรรยากาศร่มรื่นนะแล้วก็มีปลาตอดมี ที่ให้เล่นน้ำต้องตอดเกลือก้อนขอลงไป เนี่ย ลงไปเลยกันเลยน้ำใสมากเลย น้ำใส นี่ตรงนี้เป็นปลาตอดตอดไหม
โอ้ดูไม่รักหลาน
ดุบดิบดุบดิบเนี่ย
ฮะ
ดุบดิบเนี่ย
โอ้รักเด้งกันนะก็เดี๋ยวดึกครอกลูกจะเล่เล่เล่ที่เล่เก็บอีแน่นอนนี่
ตีนู่กันเลยตีไปไอ้ อะไรเลยวะ
ปลานี่มั้ยเนาะ
ปลาเนี้ยปลาปะเนี้ยปลาประมาณนี้
ปลากี่ก้มลูกจะเล่เรียนมา
เห็น น้ำใสร้อยเดี๋ยว บรรยากาศลม
นี่พอดีที่แม่เป็นโรคคัน
ตรงนี้เป็นจุดที่ลงเล่นน้ำนะน้ำมันจะลึกว่าที่ เราหนังให้ปลาตอดตรงนู้น ตรงนี้น้ำลึกมันสามารถลงเล่นน้ำได้ น้ำใสมากเลยเดี๋ยววันน่าเล่น นะมีคนลงเล่นอยู่ บรรยากาศดีมากเลย ก็ลง มาเที่ยวกันเลยนะที่สวนตาสรรค์ ก็วันนี้ผมเอาบรรยากาศเวลามาเที่ยวมาฝากกันนะครับ อยู่ที่อำเภอขนอม จังหวัดนครนะบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เขามาเที่ยวกันจาก หลายๆพื้นที่มาเที่ยวสวนตาสรรค์ปลาตอดกัน
มือเข้าอีติดแน่นี่มาได้มั้ง
เคยรักธรรมชาติก็ ธรรมชาติดีมากเลยนะครับลม เย็น พบกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวเมืองลุงคนชอบเที่ยวเอาบรรยากาศ สวนตาสรรค์ปลาตอดตีกระน้องมาฝากกันครับสวัสดีครับ